ตอนนี้เพลงก็อยู่ในห้องทรีทเมนต์แล้วนะคะ และสิ่งที่เพลงจะมาทำวันนี้ก็คือคอร์สบำรุงหน้าค่ะ คือเป็นคอร์ส basic ที่แบบทุกคนทำได้ นี่มันจะมาเป็นแบบนี้เลย เป็นผงทองคำมีความแบบระยิบระยับวิบวับ มันเป็นมาสก์ที่ทำให้หน้าเราชุ่มชื้นมากค่ะ ซึ่งเหมาะกับคนที่ผิวแห้งอย่างเพลง เพราะว่าเพลงเนี่ยผิวหน้าจะแห้งกร้านมาก วินาทีตอนที่เราลืมตาขึ้นมาแล้วแบบหลังจากมาสก์เสร็จเนี่ย หน้ามันแบบ นุ่มมาก แล้วก็แบบชุ่มชื้นมากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะผสมก่อน นี่คือแบบพร้อมมาสก์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนลงมาจะรู้สึกเย็นๆนิดนึงนะคะ
นี่ก็คือตอนที่เทมาสก์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะมาสก์อันนี้ออกกันค่ะ อืม
ลอกไม่เป็นแผ่นเลย
ชอบตอนลอกมาสก์ออกที่สุดแล้วอะ มันรู้สึกแบบ อื้อหือ สบายมาก มันรู้สึกว่ามันชุ่มจากตอนแรกที่มันแห้งมาก เพราะว่าเราแบบ อาจจะทาครีมน้อยๆมาหลายวัน หรือว่านอนดึกอะไรอย่างเงี้ย หรือกินน้ำน้อยด้วยแหละ แต่พอแบบเอาอันเนี้ย
ใช่
มาสก์เข้าไปอ่ะ มันเป็นมาสก์ที่เข้มข้นมากอ่ะ เหมือนผิวมันอิ่ม เหมือนเขาได้รับอาหาร
อันนี้ไม่ได้ทาอะไรก่อนเลยใช่ไหม <chuckles>
ไม่ได้ทานี่ไม่ได้ทาอะไรเลย นี่คือสดมาก อืม เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็วันนี้ภารกิจในการทำหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาทำอะไรที่แบบช่วงกักตัวเราไม่ได้ทำ อย่างเช่นการทำหน้าเป็นต้น อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เพลงมา Privilege Clinic ที่ทองหล่อเนี่ย เพลงจะต้องแวะซื้ออาหารร้านหนึ่งตลอดเลยค่ะ นั่นก็คือร้านกุ๊กฟ้าหยุ่นค่ะ คือเป็นร้านอาหารสไตล์ฮ่องกงแบบ อร่อยแบบอร่อยมากจริงๆ และที่เด็ดสุดของเขาก็คือ หมูแดง นี่คือจากใจคนที่ไม่ชอบกินหมูแดง พอมากินหมูแดงร้านเนี้ย คือมันเป็นหมูแดงที่แบบ มันมีความมันแทรก แล้วมันก็มีความนุ่ม ถ้าใครมาแถวนี้นะคะ อยากให้ลองมาอุดหนุน ช่วยเหลือร้านอาหารเขาด้วย เพราะว่าเขาอร่อยมาก เพลงอยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ เนื่องจากช่วงนี้เพลงติดเกมเกมหนึ่งมาก นั่นก็คือเกม Overcooked นะคะ มันอยู่ใน Nintendo Switch ซึ่งติดมากจนกระทั่งแบบจะไปซื้อ Nintendo Switch มาเองเลย แต่ว่ารู้หรือไม่ว่า Nintendo Switch ก่อนโควิดเนี่ยราคาประมาณ เก้าพัน บาท แต่ว่าพอช่วงโควิดที่คนต้องกักตัวอยู่บ้านเนี่ย ราคาขึ้นไปถึง สองหมื่น บาท ก็เลยอ่ะไม่ซื้อเก็บตังค์แล้วก็มาเล่นบ้านเพื่อนแทน Hello Hello สวัสดีค่ะ นี่ ได้เวลาฝึกปรือฝีมือ คนทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พวกเราคือ Dream Team
เย้
อะไรเนี่ย
ไม่ใหม่นะ
คือเครียด มาสวนกัน
เดินใช่ไหม
เนี่ยไม่อยากมาสวนนี้ไป ไม่ได้ที่ไม่ใช่
แมว
มันมัน
ไก่เนื้อไก่ เนื้ออะไร
ฟ้าใส่เองเหรอ เปล่า
นี่
เอ้ามันเป็นเนื้อสองว่ะ ตอนนี้ขาดเนื้อเอาเนื้อมาเอาเนื้อ อ่าตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทันเวลาเคอร์ฟิวพอดีก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็หยิบกล้องไปถ่ายเล่นๆให้ดูกันสนุกๆว่าวันนี้เพิ่งออกไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ออกไปข้างนอกได้แล้ว แต่ว่าก็อย่าลืมระมัดระวังตัวกันด้วยใส่หน้ากาก แล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดป้องกันการติดเชื้อกันให้ดีนะคะ เดี๋ยวถ้าวันอื่นเพลงมีอะไรสนุกๆก็เดี๋ยวถ่ายมาฝากให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ พักผ่อนละบ๊ายบายค่ะ